คุณเคยรู้ไหมว่า คนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยโพสต์ ไม่ค่อยอวดใคร เพราะเขารู้ว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด และผลลัพธ์จะพูดแทนทุกอย่าง คลิปนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจว่าทำไมการพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ ถึงทรงพลังกว่าที่คิด ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น แค่คุณโฟกัสกับตัวเอง แล้วลงมือทำแบบต่อเนื่อง ชีวิตก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปในแบบที่มั่นคงที่สุด ลองฟังให้จบ แล้วคุณอาจจะอยากเริ่มเปลี่ยนแปลงเงียบๆ ตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้ หนึ่ง. อ่านหนังสือเงียบๆก่อนนอนทุกคืน การอ่านหนังสือเงียบๆก่อนนอนทุกคืน มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเสพข้อมูลหรือหาความรู้ แต่มันคือการนั่งอยู่กับตัวเองอย่างสงบ เป็นช่วงเวลาที่โลกภายนอกเงียบลง แล้วเรากลับมาเชื่อมต่อกับโลกภายใน เป็นการฝึกสมาธิ ฝึกใจให้หยุดนิ่ง ปล่อยความวุ่นวายออกไป ทีละหน้า ทีละบรรทัด มันคือการชาร์จพลังให้สมองอย่างสุขุม เป็นการพักผ่อนแบบมีคุณภาพมากกว่าการไถมือถือเรื่อยเปื่อยก่อนนอนหลายเท่า ที่สำคัญมันเป็นนิสัยเล็กๆ ที่สะสมกลายเป็นพลังใหญ่ในระยะยาว โดยที่เราไม่จำเป็นต้องบอกใคร ไม่ต้องถ่ายรูปลงโซเชียล ไม่ต้องโชว์ปกหนังสือให้ใครเห็น แค่เราทำมันด้วยความตั้งใจอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาตัวเองไปทีละวันแบบเงียบๆ คนที่ไม่เคยอ่านอาจจะไม่เข้าใจว่ามันมีผลกับชีวิตยังไง แต่คนที่ทำเป็นประจำจะรู้ดีว่ามันช่วยให้เรามีสติ มีความคิดที่ลึกขึ้น คุมอารมณ์ได้ดีขึ้น มองชีวิตได้กว้างกว่าเดิม แล้ววันหนึ่ง ความคิด ความเข้าใจ และมุมมองที่สะสมจากการอ่าน จะเปลี่ยนวิธีที่เราตัดสินใจ เปลี่ยนวิธีที่เราใช้ชีวิต โดยไม่ต้องพยายามสร้างภาพเลย เพราะเมื่อเราเปลี่ยนจริง คนรอบข้างจะรู้สึกได้เอง โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรสักคำเลยด้วยซ้ำ สอง. ตั้งเป้าหมายคนเดียวแล้วลงมือทำเลย การตั้งเป้าหมายคนเดียวแล้วลงมือทำเลย มันคือพลังเงียบที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต ไม่ต้องบอกใคร ไม่ต้องขอคำแนะนำ ไม่ต้องขอกำลังใจจากใคร แค่เราเห็นภาพในหัวชัดเจนพอ แล้วเริ่มต้นก้าวแรกด้วยตัวเอง แบบไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่รอให้ใครมาเชียร์ มันคือความมุ่งมั่นที่ไม่ต้องใช้เสียง มันคือความกล้าของคนที่ไม่ต้องการคำอนุมัติจากใครทั้งนั้น เป็นการเดินที่เงียบแต่มั่นคงและลึกซึ้ง เพราะคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วลงมือทำโดยไม่บอกใคร เขาไม่ได้ต้องการคำชม เขาแค่โฟกัสกับการทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริงมากกว่าการพูดให้คนอื่นฟัง ทุกวันคือการก้าวไปข้างหน้า แม้จะช้า แม้จะเหนื่อย แต่เขาไม่หยุด เพราะเขารู้ดีว่าจุดหมายอยู่ตรงไหน และไม่มีใครเดินแทนเขาได้ ยิ่งไม่ต้องอวด ยิ่งไม่ต้องสร้างภาพ ยิ่งมีพลัง เพราะทุกสิ่งที่ทำมันสะท้อนจากผลลัพธ์จริง ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ภาพลักษณ์ และไม่ใช่การเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น วันหนึ่งเมื่อถึงจุดที่เป้าหมายกลายเป็นจริง คนรอบข้างจะเริ่มหันมาสนใจว่าเขามาถึงตรงนี้ได้ยังไง ทั้งที่ไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีการโชว์ใด ๆ ทั้งนั้น เพราะคนที่ลงมือทำจริง มักไม่ต้องพูดเยอะ เพราะเดี๋ยวผลลัพธ์จะพูดแทนทุกอย่างเอง สาม. ออกกำลังกายเงียบๆที่บ้าน การออกกำลังกายเงียบๆที่บ้าน มันอาจดูธรรมดา ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครมากดไลค์ ไม่มีเสียงเชียร์ แต่จริงๆ แล้วนี่แหละคือการพัฒนาตัวเองที่เรียบง่าย แต่มีพลังมาก เพราะมันเกิดจากวินัยล้วนๆ ไม่ต้องมีอุปกรณ์แพง ไม่ต้องมีใครบอกให้ทำ แค่เราเลือกจะลุกขึ้นมาขยับร่างกายเพื่อดูแลตัวเองทุกวัน ถึงจะไม่มีใครเห็น แต่ร่างกายเรารู้ ใจเรารับรู้ แล้วผลลัพธ์มันก็จะสะท้อนออกมาเอง ไม่ใช่แค่รูปร่างหรือสุขภาพที่ดีขึ้น แต่คือความรู้สึกภายในที่มั่นคงขึ้น รู้สึกภูมิใจในตัวเอง โดยไม่ต้องรอให้ใครมาชื่นชม เพราะแค่เราทำมันได้อย่างต่อเนื่อง แค่นั้นก็เกินพอแล้ว บางวันอาจขี้เกียจ บางวันอาจเหนื่อย แต่เราก็ยังทำ นั่นแหละคือชัยชนะเล็กๆ ที่สะสมกลายเป็นพลังใหญ่ โดยที่ไม่ต้องไปโชว์ให้ใครรู้เลยด้วยซ้ำ การออกกำลังกายแบบเงียบๆ มันคือการแสดงความรักตัวเองในแบบที่ไม่ต้องพูด แค่ทำ แค่ซื่อสัตย์กับร่างกายของเราเอง แล้วปล่อยให้การเปลี่ยนแปลงเป็นคนพูดแทนเราในวันข้างหน้า สี่. เก็บเงินแบบไม่ต้องบอก ไม่ต้องอวดยอด มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยวินัยและความมั่นคง บางคนอาจไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องเงียบ ทำไมถึงไม่โชว์ยอด ทำไมถึงไม่พูดให้คนอื่นรู้ แต่คนที่เข้าใจเรื่องการเงินดีจะรู้เลยว่า การมีเงินมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องอวด มันคือเรื่องที่ต้องจัดการอย่างจริงจัง และอยู่กับมันอย่างมีสติ เพราะเป้าหมายของการเก็บเงินไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นชื่นชม แต่คือการสร้างความมั่นคงให้ตัวเองในระยะยาว ยิ่งไม่พูด ยิ่งไม่มีใครรู้ เรายิ่งไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องตอบคำถามใคร แค่ตั้งใจเก็บ ใช้ให้น้อยกว่าที่หาได้ แล้ววางแผนให้ดี พอทำจนเป็นนิสัย เราจะเริ่มรู้สึกปลอดภัย รู้สึกมีพลัง และไม่ต้องกลัวอนาคตเหมือนเดิมอีกต่อไป การเก็บเงินแบบเงียบๆ มันสอนให้เรามีวินัย รู้จักพอประมาณ และเข้าใจคุณค่าของแต่ละบาท แบบที่ไม่ต้องให้ใครมายืนยันให้เราเลย สุดท้ายแล้ว คนที่มีเงินมากที่สุด มักจะเป็นคนที่ไม่พูดอะไรเลยเกี่ยวกับเงินของเขา เพราะเขาไม่ได้ต้องการเสียงปรบมือจากใคร เขาแค่ต้องการชีวิตที่เลือกได้ และไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้น นี่แหละคือพลังของการพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆที่ยั่งยืนที่สุด ห้า ฟังมากกว่าพูด การฝึกตัวเองให้ฟังมากกว่าพูด เป็นอีกหนึ่งวิธีพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆที่ทรงพลังมาก เพราะการฟังไม่ใช่แค่ได้ยิน แต่มันคือการเปิดใจเรียนรู้ เข้าใจคนอื่น และเก็บข้อมูลโดยที่ไม่ต้องแสดงตัวเลย เราไม่ต้องรีบแสดงความคิดตลอดเวลา ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่คิด ไม่ต้องรีบตอบเพื่อให้ดูเก่ง เพราะบางครั้งความเงียบของเรานี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้เราน่าเกรงใจและน่าเชื่อถือขึ้น โดยไม่ต้องพยายาม คนที่ฟังเป็นมักจะเข้าใจมากกว่า และตัดสินใจได้แม่นกว่า เพราะเขาไม่ได้เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่เปิดพื้นที่ให้เข้าใจมุมมองคนรอบข้าง ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อจะตอบโต้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าทำได้จะรู้เลยว่ามันเปลี่ยนวิธีคิดของเราได้มากจริง ๆ ยิ่งฟังมาก เราจะยิ่งพูดน้อยลงโดยอัตโนมัติ ทุกคำพูดจะมีน้ำหนักขึ้น เพราะผ่านการคิดและกรองมาอย่างดีแล้ว สุดท้าย คนที่ฟังมากกว่าพูด ไม่ได้ดูเงียบเพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เงียบเพราะเลือกแล้วว่าอะไรควรพูด และอะไรควรเก็บไว้ การพัฒนาตัวเองแบบนี้มันอาจไม่โดดเด่น ไม่หวือหวา แต่ใครที่ฝึกได้จะรู้ว่ามันทำให้เราเติบโตอย่างลึกและมั่นคง แบบไม่ต้องอวดใครเลยด้วยซ้ำ หก เขียนบันทึกส่วนตัว การเขียนบันทึกส่วนตัวเป็นวิธีพัฒนาตัวเองที่เรียบง่าย และทรงพลังมากแบบที่ไม่ต้องให้ใครรู้เลยด้วยซ้ำ เพราะมันไม่ใช่การเขียนให้คนอื่นอ่าน แต่มันคือการเขียนเพื่อให้เราได้ฟังตัวเองชัดขึ้น ได้รู้ว่าตัวเองคิดอะไร รู้สึกอะไร และกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ในแต่ละวัน บางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างในใจเรามันวุ่นวายแค่ไหน จนกระทั่งได้หยิบปากกามาเขียนลงไป การเขียนบันทึกช่วยให้เราได้หยุดทบทวนชีวิต สะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้น และค่อยๆ เข้าใจตัวเองมากขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งคำแนะนำจากใคร มันเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ไม่มีใครมาตัดสิน ไม่มีเสียงจากโลกภายนอก มีแค่ความจริงใจระหว่างเรากับกระดาษ ยิ่งเขียนบ่อย เรายิ่งรู้จักตัวเองลึกขึ้น เห็นการเปลี่ยนแปลงของความคิด เห็นพัฒนาการของตัวเอง แบบที่บางครั้งก็ลืมไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งเราเคยผ่านอะไรมาบ้าง แล้ววันที่เรากลับไปอ่านบันทึกเก่า เราจะรู้เลยว่าเรามาไกลแค่ไหน ทั้งที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น เพราะทุกก้าวของการเติบโตมันเริ่มจากข้างใน และการเขียนบันทึกก็คือเครื่องมือเงียบๆที่ช่วยให้เราก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องพูด แค่ลงมือเขียน แล้วปล่อยให้มันค่อยๆ เปลี่ยนเราไปทีละวัน เจ็ด วางมือถือเพื่ออยู่กับปัจจุบัน การวางมือถือแล้วอยู่กับปัจจุบัน มันฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆ แต่จริงๆ แล้ว นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตัวเองแบบลึกและเงียบที่สุด เพราะทุกวันนี้เราหลงอยู่ในหน้าจอ จนลืมไปว่าความสุขจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ในฟีด ไม่ได้อยู่ในข้อความแจ้งเตือน แต่มันอยู่ตรงหน้าที่เรามองข้ามไปเรื่อยๆ การวางมือถือไม่ใช่การตัดขาดจากโลก แต่เป็นการกลับมาเชื่อมต่อกับโลกจริง ๆ ที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ในวินาทีนี้ เป็นการเปิดใจรับรู้สิ่งรอบตัวอย่างเต็มที่ เป็นการใช้สายตา สติ และหัวใจในการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง มันอาจไม่ได้มีใครเห็นว่าเราวางมือถือแล้วทำอะไร แต่มันทำให้เรานิ่งขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และกลายเป็นคนที่มีพลังมากขึ้นโดยไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย พอเราเลิกติดกับสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจ เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของเวลาที่มี เห็นความคิดที่ชัดขึ้น เห็นปัญหาที่เคยหลบหน้ามาตลอด แล้วเราจะจัดการกับมันได้ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องให้ใครมารู้หรือรับรองให้เลย เพราะการอยู่กับปัจจุบันคือของขวัญที่เราให้ตัวเอง และไม่มีใครให้เราได้ นอกจากเราเท่านั้นเอง แปด. ฝึกทำสิ่งที่ไม่ถนัด การฝึกทำสิ่งที่ไม่ถนัดเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ ที่คนไม่ค่อยพูดถึง เพราะมันเหนื่อย มันท้าทาย แล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากทำเท่าไหร่ แต่นี่แหละคือวิธีที่ช่วยให้เราเติบโตแบบจริงจัง ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องโชว์ให้ใครรู้ แค่เรายอมรับว่าตัวเองยังไม่เก่ง แล้วยอมฝึกฝนมันอย่างต่อเนื่องแบบไม่ถอดใจ ทุกครั้งที่เราก้าวข้ามความไม่มั่นใจ ทุกครั้งที่เราล้มแล้วลุกใหม่ มันคือจุดเล็กๆ ที่สะสมจนกลายเป็นความแข็งแรงทางใจ โดยไม่ต้องไปขอคำชมจากใคร การทำในสิ่งที่ไม่ถนัด มันคือการซ้อมใจให้กล้า ซ้อมตัวให้แกร่ง เพราะมันไม่ได้ง่าย แต่มันเปลี่ยนเราได้จริง เราไม่ต้องเก่งตั้งแต่วันแรก แค่ไม่ยอมแพ้กับวันแรกก็พอ แล้วเดินหน้าต่อไปเงียบๆ ฝึกไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง สิ่งที่เคยไม่ถนัด กลายเป็นธรรมดาในชีวิตเรา แบบที่ใครไม่เห็นก็ไม่เป็นไร เพราะเราเองรู้ดีว่าเราฝึกมันมาแค่ไหน แล้วเราเปลี่ยนตัวเองไปมากแค่ไหน นี่แหละคือพลังของคนที่พัฒนาเงียบๆ โดยไม่ต้องพูด ไม่ต้องอวด แค่ทำ แล้วปล่อยให้ผลงานและความเปลี่ยนแปลง ค่อยๆ สะท้อนออกมาเองอย่างเป็นธรรมชาติ เก้า. เลิกตอบโต้ทุกคำวิจารณ์ การเลิกตอบโต้ทุกคำวิจารณ์ เป็นการฝึกใจที่ต้องใช้ความนิ่งมากกว่าความเก่ง เพราะธรรมชาติของคนเราพอได้ยินคำตำหนิ หรือโดนพูดถึงในแง่ลบ ก็อยากอธิบาย อยากปกป้องตัวเอง อยากพูดอะไรกลับไปให้เขารู้ว่าเราไม่ผิด แต่ความจริงก็คือ เราไม่จำเป็นต้องตอบโต้อะไรทุกครั้งหรอก ยิ่งโตขึ้น เรายิ่งเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกเสียงที่เราต้องฟัง ไม่ใช่ทุกคำที่เราต้องถือสา การนิ่งเฉยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือพลังของคนที่มั่นคงในใจ พอจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดที่ไม่มีน้ำหนัก พอเราเริ่มปล่อยวาง ไม่ตอบโต้ เราจะรู้สึกว่าชีวิตมันสงบขึ้นเยอะ ไม่เหนื่อย ไม่ต้องเสียพลังไปกับเรื่องไม่จำเป็น เพราะเรารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไร รู้ว่าเราพัฒนาอยู่เงียบๆ ไม่ต้องอวด ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น และไม่ต้องขอการยอมรับจากใครทั้งนั้น คนที่พูดมากมักจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แต่คนที่เงียบและมุ่งมั่น มักจะเป็นคนที่เปลี่ยนไปอย่างแท้จริง ในแบบที่ไม่ต้องบอกใครเลยด้วยซ้ำ การเลิกตอบโต้จึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกจะเดินต่อไปอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญอีกต่อไป สิบ เปลี่ยนนิสัยเล็กๆ แบบไม่ต้องประกาศ การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ แบบไม่ต้องประกาศ มันคือการพัฒนาตัวเองที่แท้จริงและยั่งยืนที่สุด เพราะมันไม่ได้เกิดจากแรงฮึดชั่วคราว ไม่ได้เกิดจากความอยากให้ใครมาชื่นชม แต่มันเกิดจากความตั้งใจลึกๆ ที่อยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อตัวเองจริงๆ ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องบอกใครว่าเรากำลังปรับเปลี่ยนอะไร แค่ค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆทำให้ได้ในทุกๆวัน แล้วปล่อยให้การกระทำนั้น มันค่อยๆหล่อหลอมชีวิตใหม่แบบเงียบๆ นิสัยบางอย่างอาจดูเล็กมากจนไม่มีใครสังเกต แต่มันสร้างผลกระทบระยะยาวมหาศาล เพราะนิสัยคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆทุกวัน และสิ่งเล็กๆนี่แหละ ที่จะค่อยๆพาเราไปสู่จุดที่ใหญ่ขึ้นในอนาคต การเปลี่ยนโดยไม่ประกาศยังช่วยให้เราโฟกัสกับการกระทำจริงๆ ไม่หลงไปกับภาพลักษณ์ ไม่ต้องกดดันตัวเองจากสายตาคนอื่น แค่ตั้งใจทำเงียบๆ ทำอย่างซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้ววันหนึ่งผลลัพธ์จะพูดแทนทุกอย่างโดยไม่ต้องใช้คำพูดแม้แต่นิดเดียว นี่แหละคือการเติบโตที่แท้จริง ที่ไม่ต้องอวด ไม่ต้องให้ใครรู้ แต่เราจะรู้ในใจว่าเรากำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทุกวัน สิบเอ็ด ช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่ต้องคาดหวัง การช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่ต้องคาดหวังอะไรกลับมา มันคือการฝึกใจตัวเองให้เติบโตแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องอวดใครเลย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำดี แต่มันเกี่ยวกับความจริงใจที่เรามีต่อคนอื่นล้วนๆ เราช่วยเพราะเราอยากช่วย ไม่ใช่เพราะอยากได้คำขอบคุณหรือการยอมรับ การที่เราทำดีแล้วไม่ต้องประกาศ มันทำให้เรารู้ว่าความสุขจริงๆ มันไม่ได้มาจากเสียงปรบมือ แต่มันมาจากข้างในลึกๆ ที่รู้ว่าเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง คนที่ช่วยเหลือแบบไม่คาดหวัง จะไม่เสียใจถ้าอีกฝ่ายไม่เห็นค่า เพราะเขารู้ว่าความดีไม่จำเป็นต้องได้รับการยืนยันจากใคร มันมีค่าตั้งแต่ตอนที่ลงมือทำแล้ว และมันคือการฝึกให้เรารู้จักปล่อยวาง ฝึกให้เรามีเมตตาโดยไม่ผูกมัดกับผลลัพธ์ พอเราทำแบบนี้บ่อยๆ ใจเราจะนิ่งขึ้น ไม่หวั่นไหวกับความไม่เป็นธรรม ไม่เสียเวลาไปนั่งน้อยใจ หรือคาดหวังอะไรจากใครเกินไป การช่วยคนแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องอวด ไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง มันเป็นการสร้างพลังภายในที่มั่นคงมาก และเป็นการพัฒนาตัวเองที่สวยงามที่สุด แบบไม่ต้องใช้คำพูดเลยด้วยซ้ำ สิบสอง ดูแลคนในครอบครัวอย่างเงียบๆ การดูแลคนในครอบครัวอย่างเงียบๆ มันคือการพัฒนาตัวเองที่ไม่ต้องมีใครเห็น ไม่ต้องออกสื่อ ไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง เพราะมันเกิดจากความรักและความรับผิดชอบล้วนๆ บางครั้งเราทำอะไรหลายอย่างเพื่อคนที่บ้าน โดยที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีคำชม ไม่มีใครมองเห็นความเหนื่อยหรือความตั้งใจ แต่นั่นแหละคือคุณค่าที่แท้จริงของการดูแล การใส่ใจโดยไม่หวังการตอบแทน มันทำให้ใจเราโตขึ้น เข้าใจความรักในรูปแบบที่ไม่ต้องพูดเยอะ มันคือการเสียสละอย่างเงียบๆที่สอนให้เราอดทน มีวินัย และเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์มากกว่าคำพูด เพราะความรักที่มั่นคงที่สุด ไม่ใช่ความรักที่เสียงดัง แต่คือความรักที่แสดงออกผ่านการกระทำเล็กๆ ในทุกๆวัน การพัฒนาตัวเองในบทบาทของคนที่ดูแลครอบครัว ไม่ได้วัดจากการที่ใครยกย่อง แต่วัดจากการที่เรารู้ว่าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วแบบไม่ต้องอวดใคร เราจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นจากข้างใน โดยไม่ต้องให้ใครมากำหนดคุณค่าให้เลยด้วยซ้ำ และนี่คืออีกหนึ่งเส้นทางของการเติบโตที่เรียบง่าย แต่มั่นคงที่สุดในชีวิต สิบสาม เรียนรู้จากความผิดพลาดแบบไม่ต้องป่าวประกาศ การเรียนรู้จากความผิดพลาดแบบไม่ต้องป่าวประกาศ มันคือการยอมรับและเติบโตจากข้างใน โดยไม่ต้องให้ใครรู้ ไม่ต้องออกมาบอกว่าเราเคยล้ม ไม่ต้องแสดงตัวว่าเรากำลังแก้ไขอะไร แค่ยอมรับความจริงกับตัวเองให้ได้ กล้ายอมรับในใจว่าเราผิดพลาดตรงไหน แล้วค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้ มันอาจจะเจ็บ มันอาจจะรู้สึกแย่ แต่ถ้าเราผ่านมันไปได้แบบเงียบๆ มันจะกลายเป็นบทเรียนที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต เพราะมันไม่ใช่แค่การรู้ว่าผิด แต่คือการเปลี่ยนพฤติกรรมจากบทเรียนนั้นจริง ๆ โดยไม่ต้องพูด ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครเห็น เราแค่เอาประสบการณ์มาทำให้ตัวเองดีขึ้น แข็งแรงขึ้น และไม่ทำพลาดแบบเดิมอีก พอเราเข้าใจสิ่งที่เคยพลาด เราจะไม่ตัดสินตัวเองแรงเกินไป และเราก็จะไม่ตัดสินคนอื่นจากแค่ความล้มเหลวของเขาเหมือนกัน เพราะเราเคยผ่านตรงนั้นมาแล้ว คนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดแบบเงียบๆ มักจะกลายเป็นคนที่เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต และเข้าใจตัวเองมากขึ้น โดยไม่ต้องแสดงออกให้ใครเห็นเลย เพราะการเติบโตที่แท้จริง มันไม่ต้องดัง มันไม่ต้องมีคำอธิบาย มันแค่ต้องจริงกับตัวเองก็พอแล้ว สิบสี่ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมแบบค่อยเป็นค่อยไป การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแบบค่อยเป็นค่อยไป มันคือการปรับชีวิตอย่างเงียบๆ ที่แทบไม่มีใครสังเกต แต่ส่งผลกับตัวเรามากกว่าที่คิด เราไม่จำเป็นต้องย้ายเมือง ไม่ต้องตัดใครออกทันที ไม่ต้องประกาศว่ากำลังเริ่มต้นใหม่ แค่ค่อยๆเลือกสิ่งที่อยู่รอบตัวให้สอดคล้องกับชีวิตที่เราอยากมีมากขึ้นทีละนิด ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุยด้วยบ่อยๆ สถานที่ที่ไปบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งสิ่งเล็กๆ ที่เราเสพในแต่ละวัน พอเราค่อยๆเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น ใจเราก็จะนิ่งขึ้น คิดชัดขึ้น และใช้ชีวิตได้ดีขึ้นโดยอัตโนมัติแบบไม่ต้องฝืน ไม่ต้องพยายามเยอะ การเปลี่ยนแบบค่อยเป็นค่อยไป มันไม่กดดัน มันไม่เหนื่อย เพราะเราให้หัวใจได้ปรับตัว ไม่ต้องรีบร้อนให้ใครเห็นว่ากำลังพัฒนา เพราะเรารู้ดีว่ากำลังเดินไปข้างหน้าแบบมั่นคง พอถึงจุดหนึ่ง เราจะรู้เลยว่า แค่เราหันมาจัดระเบียบสิ่งรอบตัวใหม่ แบบไม่ต้องพูด ไม่ต้องโชว์ ชีวิตก็เบาขึ้น สบายขึ้น และไปต่อได้ไกลขึ้น แบบที่ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองแบบหักดิบ หรือฝืนใจใครเลย นี่แหละคือการพัฒนาตัวเองที่เกิดจากภายในเงียบๆ แต่ทรงพลังที่สุดในระยะยาว สิบห้า หัดยอมรับตัวเองแบบเงียบๆ การหัดยอมรับตัวเองแบบเงียบๆ มันเป็นการพัฒนาที่ลึกและจริงที่สุด แบบไม่ต้องมีใครเห็น ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงไหนของชีวิต เพราะมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในใจเราเท่านั้น เป็นการค่อยๆ มองตัวเองด้วยความเข้าใจมากกว่าการตัดสิน เป็นการอยู่กับข้อเสีย ข้อบกพร่อง ความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แล้วค่อยๆ บอกตัวเองว่า มันก็โอเคเหมือนกัน ที่เราไม่ได้เก่งทุกอย่าง ไม่ต้องเก่งเหมือนใคร ไม่ต้องรีบไปให้ถึงมาตรฐานของโลก เราแค่ค่อยๆ เติบโตในแบบของเรา โดยไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องรู้สึกผิด เวลาที่ไม่เป็นอย่างที่คาด การยอมรับตัวเองไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการหยุดโทษตัวเอง แล้วหันมาให้กำลังใจตัวเองมากขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่อ่อนโยน และมั่นคงมาก เพราะพอเรารับตัวเองได้ เราก็จะไม่เหนื่อยกับการแสดง ไม่ต้องพยายามให้ใครรัก ไม่ต้องฝืนเป็นคนอื่น แค่เป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ แล้วใช้ชีวิตเงียบๆด้วยความรู้สึกว่าเรากำลังดีขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดูเลยด้วยซ้ำ สิบหก วางแผนอนาคตเงียบๆ การวางแผนอนาคตเงียบๆ มันเป็นพลังของคนที่เข้าใจว่าเป้าหมายไม่จำเป็นต้องประกาศ ไม่ต้องเล่าให้ใครฟังว่ากำลังจะไปทางไหน แค่รู้ในใจว่าเรากำลังจะไป แล้วลงมือวางแผนทุกอย่างอย่างจริงจัง แบบไม่มีเสียงรบกวน ไม่ต้องอวด ไม่ต้องสร้างภาพให้ดูเหมือนมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ แต่ให้เวลาไปอยู่กับการคิด ค่อยๆเขียน ค่อยๆวางแนวทาง แล้วเริ่มเดินตามทางของตัวเองแบบมั่นคง การวางแผนโดยไม่พูดเยอะ มันทำให้เราโฟกัสกับเป้าหมายจริงๆ ไม่หลุดไปกับคำวิจารณ์หรือความคาดหวังของคนอื่น พอเรารู้ว่าเราต้องการอะไร เราจะไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องแข่งกับใคร เพราะเรามีเข็มทิศของตัวเองแล้ว ความเงียบในการวางแผนคือจุดแข็ง เพราะมันทำให้เราคิดชัด ไม่วอกแวก แล้วพอถึงเวลาลงมือทำ เราก็จะเดินได้แบบมีทิศทางชัดเจน ไม่ไขว้เขวไปกับคำพูดรอบตัว สุดท้ายแล้ว คนที่ไม่พูดมากแต่รู้ว่าจะไปไหน มักจะไปได้ไกลกว่า เพราะเขาใช้พลังทั้งหมดไปกับการเดิน ไม่ใช้กับการพูด แล้วผลลัพธ์ที่ชัดเจนจะเป็นเสียงที่ดังที่สุดในวันที่เขาทำสำเร็จ โดยที่ไม่ต้องบอกใครตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ สิบเจ็ด ใช้ผลงานพูดแทนคำพูด การใช้ผลงานพูดแทนคำพูด มันคือการเลือกที่จะทำให้เห็นมากกว่าพูดให้ฟัง เป็นการพัฒนาตัวเองแบบเงียบๆ ที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องอวด ไม่ต้องบอกใครว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แค่โฟกัสกับการลงมือทำจริงๆ ทำอย่างตั้งใจ ทำให้ดีที่สุด แล้วปล่อยให้ผลงานมันค่อยๆ สะท้อนตัวตนของเราออกมาเอง คนที่ใช้ผลงานพูดแทนคำพูด มักจะเป็นคนที่มั่นคง ไม่วอกแวก ไม่หลงกับคำชมชั่วคราว เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จจริงๆ ไม่ได้เกิดจากคำพูดลอยๆ แต่มันเกิดจากสิ่งที่จับต้องได้ สิ่งที่สร้างขึ้นจริง และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง หรือคนอื่นได้ โดยไม่ต้องพยายามให้ใครมารับรอง การที่เราทำไปเงียบๆ ไม่ได้แปลว่าเราธรรมดา แต่แปลว่าเรากำลังโฟกัสอยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ แล้วเมื่อถึงเวลาผลลัพธ์มันจะพูดแทนเราในแบบที่เราไม่จำเป็นต้องพูดเลย เพราะความจริงจะชัดเจนที่สุดเสมอ เมื่อมันมาจากสิ่งที่เราลงมือทำด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่สิ่งที่พูดให้ฟังเท่านั้น